แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตเราชนะนะคะ เราชนะเช็คสิทธิ์ขยายเวลาลงทะเบียนเงินเยียวยาเพิ่มเติม 9 เมษายนนี้ เราชนะเช็คสิทธิ์ตรวจสอบสถานะเงินเยียวยาขยายเวลาลงทะเบียนเพิ่มเติมสำหรับกลุ่มพิเศษจากเดิม 26 มีนาคมเป็นวันที่ 9 เมษายนนี้เช็ครายละเอียดในคลิปนี้นะคะ มาตรการช่วยเหลือเงินเยียวยาสำหรับผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดนะคะ กลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระหรือกลุ่มที่อยู่นอกระบบประกันสังคม ผ่านโครงการเราชนะโดยการลงทะเบียนที่ www.raochana.com เพื่อรับเงินเยียวยา 7,000 บาท ล่าสุดกระทรวงการคลังระบุว่าได้มีผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะแล้วทั้งสิ้นจำนวน 32.4 ล้านคน คิดเป็นมูลค่าการใช้จ่ายหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไทยแล้วกว่า 160,716 ล้านบาท สำหรับกลุ่มผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง ผู้สูงอายุ ผู้พิการทุพพลภาพ ผู้ป่วยติดเตียง ที่ไม่สามารถเดินทางออกจากบ้านที่พักอาศัยได้ และจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยรับลงทะเบียนเคลื่อนที่ ที่เพิ่งสิ้นสุดระยะเวลาการลงทะเบียนไปแล้วเมื่อวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมานั้น ล่าสุดได้มีความเคลื่อนไหวจากมาตรการออกมาดังนี้ ล่าสุดนางสาวกุลยาตันติเตมิตรผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะ ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่ากระทรวงการคลังได้มีนโยบายให้ขยายระยะเวลาการเปิดและลงทะเบียนมาตรการเราชนะ ออกไปเป็นครั้งที่ 3 เฉพาะสำหรับกลุ่มผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง เช่นผู้สูงอายุ ผู้พิการทุพพลภาพ ผู้ป่วยติดเตียง ที่ไม่สามารถเดินทางออกจากที่พักอาศัยได้ และจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยรับลงทะเบียนเคลื่อนที่ จากเดิมที่จะสิ้นสุดในวันที่ 26 มีนาคม เป็นวันที่ 9 เมษายนนะคะ โดยผู้ได้รับสิทธิในกลุ่มพิเศษที่ต้องลงทะเบียนร่วมมาตรการรับเงินเยียวยานั้น สามารถติดต่อลงทะเบียนได้ที่สาขาธนาคาร 1,023 แห่งทั่วประเทศ รวมถึงจุดบริการพิเศษจำนวน 871 จุดทั่วประเทศ หรือสามารถตรวจสอบจุดบริการได้ที่ www.krungthai.com หรือสามารถตรวจสอบข้อมูลได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือผู้เข้าร่วมโครงการเราชนะ ที่เบอร์ 021111144 นะคะ มาดูการให้บริการลงทะเบียนเราชนะเช็คสิทธิ์กลุ่มพิเศษ ตรวจสอบจุดให้บริการตามขั้นตอนดังนี้นะคะ 1 เข้าไปที่ www.krungthai.com กดที่เมนูจุดให้บริการนะคะ เลือกพื้นที่ที่ต้องการการตรวจสอบ สาขาในประเทศ สาขาต่างประเทศ เลือกสาขาหรือกรอกรหัสสาขา พิมพ์คำค้นหานะคะ หรือเลือกจังหวัดอำเภอเลือกวันที่เปิดให้บริการ กดค้นหาจุดให้บริการ หรือสามารถตรวจสอบจุดให้บริการที่อยู่ใกล้ตัวได้จากเมนูค้นหาจุดบริการที่อยู่ใกล้คุณนะคะ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ มาดูความคืบหน้าล่าสุดโครงการเราชนะณวันที่ 26 มีนาคมนะคะ มีประชาชนกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 13.7 ล้านคน ได้มีการใช้จ่ายเงินเยียวยาตั้งแต่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจำนวน 60,201 ล้านบาทนะคะ โดยที่ประชาชนที่อยู่ในระบบฐานข้อมูลของแอปพลิเคชันเป๋าตังในโครงการเราเที่ยวด้วยกันและคนละครึ่ง และกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.raochana.com ที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติเบื้องต้น และยืนยันการใช้สิทธิ์ร่วมโครงการเราชนะแล้ว 16.7 ล้านคน และมีการใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์สะสมตั้งแต่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะจำนวน 92,106 ล้านบาท ส่วนประชาชนกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติแล้วจำนวน 2.0 ล้านคนมียอดการใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์สะสมตั้งแต่ 5 มีนาคมที่ผ่านมาจำนวน 8,409 ล้านบาททำให้มีผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะรวมทั้งสิ้นจำนวน 32.4 ล้านคน คิดเป็นมูลค่าการใช้จ่ายหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไทยแล้วกว่า 160,716 ล้านบาท ซึ่งเป็นการใช้จ่ายผ่านผู้ประกอบการร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น ที่มีแอปพลิเคชันถุงเงิน ร้านค้าคนละครึ่งที่ตกลงยินยอมเข้าร่วมโครงการเราชนะ รวมถึงผู้ประกอบการร้านค้าและผู้ให้บริการที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะจำนวนทั้งสิ้นมากกว่า 1.2 ล้านกิจการนะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ เราชนะเช็คสิทธิ์ขยายเวลาลงทะเบียนเงินเยียวยาเพิ่มเติม 9 เมษายนนะคะ